คันนี้ใช้ได้แต่ลอกไม่ได้เรื่อง
อ่านี่เป็นบรรยากาศที่บึงมารวยนะครับ ตอนนี้ก็มาตามหาเซียนสองคน ตอนนี้หาอยู่
ไม่มีเลย รอบนี้ได้บินแล้ว
นี่ไงครับ ผมเจอแล้วครับเซียน ผมเจอแล้ว
โอ้
ผมเจอแล้วครับเซียน
เซียนหรือเซียนครับ
อ่า ทริปนี้ผมมาที่บึงมารวยนะครับ ชม
น่าจะ
ตัวจะตกกับน้อย
บรรยากาศดีๆ
คนนั้นน่าจะเซียนนะพี่ คนนั้นเซียน
ไอ้คุณเที่ยงดีนะเมื่อกี้เนี่ยเต่า รอได้เลย
อืม
มันจะหล่นใส่นกนะ ปลามันอยู่ฝั่งนี้ก็มี
ตีใส่สะตีใส่สะ
โอ้โห
อ่ะใจแอนน่ะ
โอ้นี่ไง
อ่ะ
ซื้อที่ไหนมาเนี่ย
ซื้อต่อเสียงดังพีนะ
อ่าตัวนี้คุ้นๆนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ผมว่าผมคุ้นมากเลยครับ
โรงงานครับ
ผมว่าผมเห็นเมื่อสักสามวันที่แล้ว โอ้เมกะโปรเจกต์
จ้างตีไป
เปลี่ยนเสร็จมาเปล่า
อย่า เอามีคลิปด้วยเอาเอาดิอัดคลิปให้เขาดิพี่
อ่าดึงดึงกันเห็นเห็นครับ ดึงกันเห็นเห็น
เอาดิดูอยู่
เอาแล้ว
เจ็บ
อ๋อตัวนี้มันชอบออกกล้องเหรอ
โอ้โหเต่า
เอาเป็น
โอ้ยหลุด
โอ้สายไปมัน
ตกใจโคกเลยติดเลย
โอ้ เฮ้ยปลาเจ้าพ่อว่าหน้าศาล ดูครับโอ้โหมีศาลด้วย
ตีไม่เก่งใจสารเลยครับ ด้านจากสารไปแล้วหนึ่งครั้ง
ตีใส่หน้าศาลเลย
อืมแห้วไปแล้ว
ยังอยู่
อ่านึกว่าแอ่นมา
โอ้ยนอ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  กินกันเองนะครับ
ดูบรรยากาศรอบๆ
ไม่เราพี่จ้อนได้ว่าได้สายด้วย